ต้น
เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิพาไปเบิ่งเสาเนาะ แท้งน้ำครับ เสาหนา4เหล็กกล่อง4คูณ4กล่อง4คูณ4
3 นิ้วครึ่งเป็นเมตรสี่แล้ว ถือว่ามันนิด
เหล็กกล่อง
เล็กกองร้อย
เหล็กกล่องจักหนา3นิ้วบ่
3 นิ้ว4 นิ้ว
2 4กับ3นิ้วอย่างละเส้น
2นิ้ว3นิ้วอย่างละเส้น
เห็นเนาะ
นิ้วเครื่อง3นะลูก ประมาณ3คูณ3นิ้วเครื่อง3
เครื่องสามเฮ็ด เออะไรมันแล้วเนาะ
เอา2 4แล่นกรอบมา โอ้แล้วแม่นมันก็เส้นเม็ดกี่นึงเส้นเดียวก็พอแล้ว
เส้นเดียว
เหลือ
เส้นเดียว3
กัน
นิ้ว
3 นิ้วครึ่ง
เส้นเดียว3นิ้วครึ่งเอ็ดขอบ
ของน้องเป็นสี่เลย
ทางในก็เอ็ด ทางในก็ไอ้นี่รถ
ข้างในจะเป็น3 นิ้วครึ่ง
เส้นหนึ่งบ่พอบ่ นี่ก็เมตร2 3 4เนาะ4กว่า
เอ้ยจะ
บ่พอต้อง2 เส้น
เพื่อจะ นะราคามันเหลือเพื่อจะยึดข้างล่างนะ ยึดเสาข้างล่าง
ยึดขอบข้างเนาะดึงกันไว้
สองเส้นนะ
2เส้น ขุดเสาปูนทางแทงน้ำนะครับ 1,000 ลิตรนะครับเนาะได้เข้ามาแล้วอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อครับเด้อ นี่ครับ 1,000 ลิตร เสา4นิ้วเอ็ดได้บ่ครับพี่น้อง 1,000 ลิตร รับน้ำหนักได้บ่ครับ เสา4นิ้วเสา4นิ้วเสาเหล็กนะครับเนาะ รับได้บ่นี่ นี่ครับ ยิงไฟพี่น้อง
ไม่เบิด
มันตัวใหญ่มันหยาบต้องเลยตัดขา
ตัวใหญ่มันกินยาก
ของแท้ครับของแท้ กินหนังกินหนัง
ให้มันยกเลย เนี่ย
กินหนังเลยพี่น้อง
มันเข้ากันดิ
บ่ได้นี่แหละมัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการเตรียมคาน แท้งนะครับ คานแท้ง ขนาด1 เมตร เมตรเศร้ากว่านี่
เมตร3ครับ
เมตรสาม ประมาณเมตร30
เมตรเต็มนี้ไว้เมตร เนี่ยมันเต็มนี้ไว้
เอาได้รู้บริษัทเนาะ
เต็มล่างเลย พี่ข้างนอกข้างนอก
บอก มีเล็กตัวหนึ่งบริษัทก็คือ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแต้มมุมไว้ก่อนนะครับ
เขียนเลย
เล็กน้อยเนาะบริษัท
เหล็กกันวันไนท์ใช้เหล็กกันวันไนท์2x4 หนาประมาณ2 มิล มิลครึ่ง นะครับพี่น้อง เหล็กกันวันไนท์ไม่ต้องทาสี พอดีนะครับไม่ต้องทาสี 2x4 ทำฐาน จับฉาก
ตารางเมตรทะแยงมัน 3.8มา ก็ขี่แฟออกนิด 84ตั้งไหมวะ
นี่ก็จะเป็นการล็อกแบบ กันขยับ ดึงดึงดึง ขึ้นโค้งแล้ว พี่น้อง โค้งแทงน้ำนะครับเนาะ เป็นปูนทราย ภารกิจวันนี้นะครับ ปูน2สอบอินทรีย์ สอบละ150เด้อพี่น้องเด้อ สอบละ150เด้อนั่น ทางผลิตครับ ขุดหลุม4หลุม ทีมงานเกษตรบ้านนา
เล็กเศษคลอเคเลียเฮาก็แจกใส่
ตอนนี้เราก็เอาโครง มาว่างแล้วนะครับพี่น้องนะ นี่ครับขนาดเมตร30นี่ครับ เมตร20คูณเมตร20ความสูงเมตร30เลยพี่น้องนะ 20 เซนขุดลึก ขุดลึกนะครับเด้อ นี่ ตาข่าย 3 ช่อง 1 ฟุต 1 ฟุตนะครับเด้อ ครับ ใครมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อแนะนำกันได้ครับ
ปลามาแล้วบ่ ปลาตีนมาแล้วบ่ เอาก็ให้มาตรงเหตุอยู่ เอาคือเธอแล้วคือแต่เคยมาไหว แต่ที่เราเขาก็แต่เราเคยมาหอดผลเลย
ต่อไปก็เป็นการผสมปูนครับ